พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 กษัตริย์แห่งราชวงศ์มหิธรปุระทรงเป็นผู้นำขอมในยุคโบราณทำสงครามขับไล่พวกจำปาออกไปจากดินแดนหลังจากนั้นจึงทรงสถาปนาอำนาจแล้วแผ่ขยายอิทธิพลออกไปทั่วทุกสารทิศพระราชกรณียกิจที่สำคัญคือการสถาปนาเมืองพระนครหลวงหรือนครธมให้เป็นเมืองหลวงของอาณาจักรทรงสร้างปราสาทตาพรหมเพื่ออุทิศแด่พระราชมารดาและทรงสร้างปราสาทพระขรรค์เพื่ออุทิศแด่พระราชบิดาสร้างอโรคยศาลหรือศาลาไร้โลกและสร้างสุขตาลัยหรือศาสนสถานประจำอโรคยศาลจำนวน102แห่งทั่วพระราชอาณาจักรรวมถึงทรงสร้างบ้านมีไฟหรือศาสนสถานบนเส้นทางราชมังคาหรือเส้นทางคมนาคมสายสำคัญที่มุ่งตรงไปยังอาณาจักรเมืองพระนครในศิลาจารึกปราสาทพระขรรค์ได้กล่าวถึงการที่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7ทรงสร้างพระชัยพุทธมหานาถไว้บนพื้นที่ต่างๆทั้งหมด 23 แห่งซึ่งน่าจะเป็นดินแดนที่ราชสำนักขอมสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7แผ่อำนาจและอิทธิพลหรือมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับดินแดนเหล่านั้นประกอบไปด้วยเมืองต่างๆดังนี้ ศรีชยราชธานี ศรีชยันตนาครี ชยสิงหวตี ศรีชยวีรวตี ละโวทยปุระ สุวรรณปุระ สัมภูกะปัตนะ ชยราชปุรี ศรีชยสิงห์ปุรี ศรีชยวัชรปุรี ศรีชยสตมภปุรี ศรีชยราชคีรี ศรีชยวีรปุรี ศรีชยวัชรวตี ศรีชยกิรติปุรี ศรีชยเกษมปุรี ศรีวิชยาธิปุรี ศรีชยสิงหคราม มัธยมครามกะ สมเรนทรสงคราม ศรีชยปุรี วิหารโรตะตรกะ และปุราวาส โดยในจำนวนเมืองทั้งหมด 23 แห่งนี้มี 6 เมืองที่อยู่ในดินแดนประเทศไทยในปัจจุบัน จากการตีความของนักโบราณคดีอย่างศาสตราจารย์ยอสเซเดได้อธิบายว่าละโวทยปุระคือละโวหรือเมืองลพบุรี สุวรรณปุระคือเมืองสุพรรณบุรี ชยราชบุรีคือเมืองราชบุรี ศรีชยสิงหบุรีคือปราสาทเมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรีและศรีชยวัชรปุรีคือเมืองเพชรบุรี ต่อมาภายหลังได้มีการเสนอว่าสัมภูกาปัตนะคือแหล่งโบราณคดีสระโกสินารายณ์อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่ง6เมืองโบราณของไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกปราสาทพระขรรค์เหล่านี้มีการค้นพบหลักฐานทางโบราณคดีหลายอย่างซึ่งสอดคล้องและสัมพันธ์กับอิทธิพลของวัฒนธรรมของโบราณในยุคนั้นกล่าวคือละโวทยปุระคือเมืองลพบุรีพบพระปรางค์สามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเป็นศิลปะขอมแบบบายนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สุวรรณปุระคือเมืองสุพรรณบุรีพบโบราณสถานและโบราณวัตถุศิลปะขอมแบบบายนที่โบราณสถานเนินทางพระอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ชยราชบุรีคือเมืองราชบุรีพบพระปรางที่วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยพระปรางองค์ปัจจุบันน่าจะสร้างครอบพระปรางองค์เดิม นอกจากนี้แนวกำแพงของวัดมหาธาตุวรวิหารก็มีรูปแบบศิลปะขอมแบบบายนสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ด้วย ศรีชยสิงหปุรีคือปราสาทเมืองสิงห์เป็นปราสาทที่สร้างขึ้นในศิลปะขอมแบบบายนและยังพบโบราณวัตถุต่างๆเช่นประติมากรรมหินแกะสลักรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรซึ่งเป็นศิลปะขอมแบบบายนในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ศรีชยวัชรปุรีคือเมืองเพชรบุรีพบปราสาทกำแพงแลงที่วัดกำแพงแลงจังหวัดเพชรบุรีเป็นศิลปะขอมแบบบายนสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เช่นกัน สัมภูกะปัตนะคือแหล่งโบราณคดีสระโกสินารายณ์เนื่องจากค้นพบโบราณวัตถุในศิลปะขอมสมัยบายนโดยเฉพาะรูปพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี ส่วนเมืองอื่นในศิลาจารึกปราสาทพระขรรค์เช่นศรีชยราชธานีคือเมืองยโสธรปุระและศรีชยันตนาครีน่าจะเกี่ยวข้องกับชยันตปุระทว่าเมืองบางเมืองยังไม่สามารถตีความได้ว่าอยู่หน้าที่ใดอาจจะอยู่ในบริเวณโตนเลสาบหรืออยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็เป็นได้ สำหรับ6เมืองโบราณของไทยที่ปรากฏในศิลาจารึกปราสาทพระขรรค์จะอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่มีอายุเก่าแก่มาตั้งแต่ก่อนพุทธศตวรรษที่ 15 และยังคงสถานะความเป็นเมืองขนาดใหญ่มาจนถึงก่อนการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 1 ราชสำนักของโบราณสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนครหลวงแผ่อำนาจเข้ามายังบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ในลักษณะความสัมพันธ์ทางเครือญาติไม่ได้เข้ามาปกครองโดยตรงเมืองเหล่านั้นยังสามารถปกครองตนเองได้อยู่เพียงแต่ยอมรับในอำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เว้นแต่ละโวทยปุระคือละโวหรือลพบุรีที่ปรากฏหลักฐานชัดเจนว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ทรงส่งพระราชโอรสให้เข้ามาปกครองเมืองแห่งนี้โดยตรง